แล้วบ่กิน
มาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห ย่างดูข้างงัว ซอยจุ ซอยจุ ขมขม <laughs> จัดการ จัดการ คุณมอดครับ เนี่ย คุณมอด คุณสอน คุณปิ๊บก็จะกินเหมือนกัน ซอยจุครับ รถด่วนขบวนพิเศษครับ เนื้อ พริก พริกเขียว
ขี้ริ้วห่อตับ
ย่างเนื้อครับ ย่างเนื้อแล้วก็ดูข้าง หอมครับ หอม หอม หอมมาก หอมมากครับวันนี้
เอากระปุ้นเหรอ
ทำงานเหนื่อยครับ วันนี้ทำงานเหนื่อย เดี๋ยวจัดซอยจุ
แม่ก็สิกินกระปุ้นคือกัน
ผักกรอบๆ ครับ ผักกรอบๆ
ปุ้นก็แซ่บ
ยังมีลวกอีกนะครับ
ไปแต่ก็บ่ได้
ทางนั้นกำลังลวก
คันมันจักเทื่อหั่น
ซี้นลวกแซ่บ
เนี่ยนี่ก่อน
นี่ก็จะกินซี้นลวกเหมือนกัน
เอาอันนี้ออกก่อน
อยู่ทุ่งนาครับ
เอาไปล้างก่อน ล้างเอา
สวนครับ
ล้างใหม่
สวนครับอันนี้
เดี๋ยวกระปุ้นนะ เอาถ้วยมาใส่เอง
มีเยอะครับ
เอาถ้วยที่โต๊ะนั่น
คุณปิ๊บก็ต้องการ มา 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 ครับ ผ้าขี้ริ้วห่อตับ ครับ สดๆ ตับสดๆ หวานมาก มาแล้วครับเพื่อนๆ ครับ มา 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 มา
ตับหวานหวานเลย
เดี๋ยวดูตอนจบครับว่าจะเป็นไร